สวัสดีค่ะพันไม้ราคาถูกหลากหลายพันธุ์ที่ไร่จอมแสงนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูต้นพันธุ์ละมุดสาลี่เวียดนามนะคะ วันนี้แม่ค้าจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ต้นพันธุ์ของเราที่เราปลูกเสริมไว้เนี่ยค่ะ ตอนนี้อายุประมาณ 2 ปีนะคะ 2 ปีก็ยังติดผลนี่ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆซื้อเอาไปปลูกค่ะทำเชิงการค้าได้ ปลูกไว้รับประทานได้แค่2 ปีเองนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ต้นพันธุ์ที่เราปลูกเสริมไว้เนี่ยค่ะ ติดลูกแล้ว ก็คือว่ามันไม่ดกแน่นอนค่ะ เพราะว่าอายุของมันได้2 ปีเองนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ต้นพันธุ์ละมุดที่เราปลูกเสริมไว้ค่ะที่สวนของเราขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอดนะคะ พอปลูกลงดินมาแล้วมันโตดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ออกดอกนะคะเนี่ยค่ะ ต้นนี้ออกดอก ต้นนี้ติดดอกเยอะมากเลยนะคะ แค่2 ปีเองนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนี่ค่ะ ปลูกเสริมไว้ ต้นพันธุ์ของเรา เคยบอกกับเพื่อนๆไว้แล้วนะคะว่าที่สวนของเราขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอดเนี่ยค่ะ ต้นปลูกลงดินแข็งแรงมาก ลักษณะเด่นของสาลี่ยักษ์เวียดนามนะคะ ลูกมันก็จะกลม เหมือนเทปที่เมื่อวานก็พาเพื่อนๆไปดูแล้วนะคะ ทรงผลของมันจะกลม ทีนี้เพื่อนๆชาวเกษตรกรบางคนนะคะ มาซื้อต้นพันธุ์ที่สวนของเราเขาก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมเอาละมุดสาลี่เวียดนามไปปลูกทำไมลูกมันไม่กลม จริงๆแล้วอ่ะพันธุ์แท้นะคะ ต้นเดียวกันมันจะมีผลทั้งกลมกลมบล็อกเลยนะคะ แล้วก็จะมีผลรียาว มันเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นพันธุ์แท้นะคะ แต่ว่านี่ค่ะเพื่อนๆตามมาดูค่ะ ต้นพันธุ์แค่2 ปีเองนะคะ2 ปีเองที่แม่ค้าเคยบอกว่าปลูกลงดินประมาณปีถึง2 ปีก็ติดลูก ติดผลให้เพื่อนๆดูค่ะ ต้นพันธุ์ ตากล้องตามมาได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ที่เรา พาเพื่อนๆไปดูต้นใหญ่ๆนั้นนะมากกว่า10 ปีแล้วนะคะ ที่แม่ค้าเคยบอกกับลูกค้าไว้ว่า ต้นยิ่งอายุมากเท่าไหร่ มันก็จะให้ผลผลิตของเราให้ผลผลิตกับเราได้เต็มที่ค่ะ แล้วก็สาลี่ยักษ์เวียดนามเนี่ยค่ะ ลูกมันจะใหญ่มาก ถูกใจคนซื้อพอใจคนขายเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆดูค่ะ ติดดอกติดผลแล้วนะคะ ต้นพันธุ์ที่เราปลูกเสริมไว้เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็รับรองเลยค่ะที่สวนของเราเนี่ยซื้อละมุดไปเนี่ยก็คือพันธุ์แท้แน่นอนค่ะ เพื่อนๆรับประกันพันธุ์แท้เลยค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจนะคะ ต้นละมุดที่สวนจอมแสงของเราเนี่ยจะมีขายอยู่3 สายพันธุ์นะคะ จะมี สาลียักษ์เวียดนาม กระสวยมาเล นารายณ์ทอง ก็คือต้นพันธุ์ที่เราเอาไปใช้เสียบยอดเนี่ยแม่ค้าพาเพื่อนๆไปดูไปชม ไปดูทั้งทรงผล ไปดู ต้นพันธุ์ว่าเราบำรุงดีแค่ไหน ไปดูไอ้ตัวแสบหนอนเจาะต้น ไปดูปัญหาของคนที่ปลูกละมุด คือเราก็พยายามที่จะทำให้เพื่อนๆดูว่าทำยังไงปลูกยังไงดูแลยังไงต้นพันธุ์เราถึงจะดีอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ก็ ทักแชทมาหาแม่ค้านะคะเบอร์โทรก็เหมือนเดิมค่ะ 092-254-4206 พี่ตรีไร่จอมแสง หรือว่าจะทักแชทส่วนตัวมาได้นะคะ ยังไงแม่ค้าพามาดูต้นพันธุ์ละมุดเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ